น้ำเนี่ยมีความรักความหลงใหลในกีฬาชนไก่
ครับผม
นะครับจนแบบว่าทำฟาร์มแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ใช่ฮะ
ซึ่งเมื่อกี้เห็นนั่งๆมองตรงนี้อยู่คือเราทำอะไรอยู่ครับ
ก็ เขากำลังออกกำลังกายครับตื่นเช้ามาก็เขาเป็นนักกีฬานะฮะต้องออกวิ่งจ็อกกิ้งทุกวันแล้วก็ออกกำลังกายทุกๆวันเพื่อไป
อ่า อ่าฮะ โดยการที่เราจะมีเหมือนตัวล่ออยู่
อยู่ข้างในครับสัญชาตญาณของเขาจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นนักต่อสู้เขาอยากจะหาช่องทางเข้าไปที่จะไปต่อสู้กัน
อยู่ข้างใน เป็นนักสู้อ่าฮะ ครับ
เนี่ยสุดท้ายเราใช้ความสัญชาตญาณของเขาเนี่ยในการออกกำลังกายของเขาไป
อือฮึ แสดงว่าสายพันธุ์ไก่ชนที่เขาเรียกกันว่าไก่ชนเนี่ยคือโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยเกิดมาพร้อมชนอยู่แล้ว
ฮะ ใช่ครับตามธรรมชาติถ้าเกิดมาถึงวัยของเขาเนี่ยเมื่อตอนที่อายุที่เขาเป็นหนุ่มแล้ว
อ่าฮะ
เขาก็จะต้องต่อสู้ในการคัดเป็นจ่าฝูง
อ๋อมันคือธรรมชาติมันคือความสมดุลของเขาเลยว่าเหมือนหมาป่าฉันก็ต้องมีจ่าฝูง
ใช่ครับ จ่าฝูงใช่ครับ
ไก่ชนกลายเป็นอย่างนั้นไม่เหมือนไม่เหมือนไก่สายพันธุ์อื่น
ก็ต้องสู้สู้กันเหมือนกัน จริงๆก็เหมือนสัตว์ทั่วๆไปนะครับที่ต้องต่อสู้เพื่อที่จะดำรงเผ่าพันธุ์และเพื่อเป็นจ่าฝูง
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
ไม่ได้เอาเขามาเลี้ยงอย่างเงี้ยตามธรรมชาติเขาอาจจะตีกันบาดเจ็บล้มตายไปหรืออาจจะมีตัวยอมแพ้ไปก็ได้จ่าฝูงเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปหน่อยเรื่อยๆคือแต่ละตัวมีพรสวรรค์ส่วนตัวอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
เราจะทำไง weight train training กับเขาให้เขากลับมาเป็นนักกีฬาที่สมบูรณ์แบบ
อ่า กี่ปีแล้วครับกับการที่แบบว่าหลงไหลแล้วก็เริ่มแบบว่าศึกษาและดูแลและเข้าสู่วงการกีฬานี้อย่างจริงจัง
จริงๆเริ่มแต่เด็กแล้วครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมประมาณสักประมาณสักแปดเก้าขวบ
อ่าฮะ อ่า
ก็จะแบบว่าตามบ้าน entertainment ของเด็กต่างจังหวัดมันไม่มีอะไรพี่
อ่าฮะ
ชนไก่กัดปลายิงนกโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยขี่จักรยานแถวแถวบ้านเขาก็จะเลี้ยงไก่ชนแต่ละบ้านก็จะมีไก่ที่ครอบศูนย์อยู่แล้ว
อ่าฮะ มันก็เป็นกีฬาที่เขาก็คือมากันซึ่งจริงแล้วก็เป็นหนึ่งกีฬานี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นกีฬาที่ถูกกฎหมายนะของประเทศเลยทีเดียวซึ่งมีสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าชอบจริงไม่ชอบจริงนี่คือถ้วยรางวัลนี่คือแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
แสดงว่าที่ฟาร์มรพีภัทรตรงนี้เนี่ยเราก็เป็นเหมือนสนามให้เขาด้วยไหม
ตรงนี้เป็นเหมือนโชว์รูมครับจริงๆแล้วเออไก่เนี่ยผมเพาะจากหลายๆที่จากต่างจังหวัดต่างๆแต่พอเมื่อเป็นหนุ่มเป็นสาวก็จะเข้ามาคัดที่นี่พอเวลาเราได้ลองเตะคัดดูแล้วเนี่ยตัวไหนดีก็ทุกๆคนก็จะมาเลือกที่ที่โชว์รูมแห่งนี้
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อแสดงว่าเรามีเครือข่ายก่อน
ครับผม
เรามีเครือข่ายที่เหมือนว่าเป็นเครือข่ายเพาะไก่
อ่าใช่ครับ
แต่ที่นี่เนี่ยเป็นการขุนละ
เป็นค่ายเป็นค่าย
เป็นค่ายเป็นการบิ้วเพื่อเพื่อให้เป็นให้เป็นนักสู้เพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เดินเข้ามาเนี่ยพี่เห็นมันจะมีไก่ที่แบบว่าอยู่แบบเป็นคอกเป็นเล้าของเขา
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ที่เขาเป็นล็อกของเขา
เป็นล็อกของเขาเป็นล็อกของเขาล็อกละตัวละตัวแต่พี่ก็จะเห็นบางตัวที่เดินเตร่อยู่ข้างนอกได้พวกนั้นคือเหมือนปลดระวางแล้วหรือยังไงฮะ
ครับ ครับ ปลดระวางแล้วครับบางตัวเป็นไก่ที่เราเลี้ยงจะชนแล้วเขาก็บางทีอายุเยอะแล้ว
อ่าฮะ
หรือเขาได้รับการบาดเจ็บเป็นไก่ที่เราจะให้เขาเพาะพันธุ์ต่อก็ปล่อยเขาเดินอิสระก็มีหน้าที่ก็คือขยายพันธุ์ต่อ
อือฮึ อือฮึ อะไรที่อยู่ดีมันทำให้เราหวนกลับมันมันอดคิดถึงไม่ได้หรือว่าหรือว่าหรือว่ายังไงเราถึงกลับมาสนใจกับกีฬาไก่ตรงนี้จริงๆอกหักคืออกหักจากแฟนเนี่ยแหละ
อกหักครับ มันมี ใช่ครับแต่ไม่ไม่ใช่คนนี้นะฮะมันเสียทรงแล้วเราก็เลยว่า
อ่า
ถ้าเราไม่ไม่ทำอะไรสักอย่างเลยไม่ move on สักทีมันก็จะทุกอย่างมันจะดิ่งจมปักอยู่ตรงนั้นก็เลยมานั่งอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเราทำอะไรแล้วมีความสุขวะ
อ่า
เรารักอะไรแล้วอยู่กับมันได้ทั้งวันอยู่กับตัวเองแล้วก็เลยย้อนด้วยว่าเฮ้ยเราอยู่กับไก่เนี่ยเมื่อตอนเด็กๆอ่ะเราสามารถอยู่กับมันได้ตั้งแต่ทั้งวันยันเช้ายันมืดเลยตัวเองมีกิจกรรมอะไรทำ
อ่า อืม
ก็เลยอ่ะอีกทีกลับมาเลี้ยงไก่ชนสิ่งที่เรารักตอนเด็กๆ ตั้งใจอยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะกลับมาอยู่ที่นครนายกจะกลับมาอยู่ที่บ้านเราอยู่แล้วแต่พอกลับไปเลี้ยงไก่ปุ๊บครั้งนี้มันเข้าเส้นแล้ว
อ่า อืม อืมเอาเป็นว่าเอาชีวิตเขามาเลี้ยงเนี่ยก็เท่ากับเราก็ต้องดูแลเขาไปจนต่อจะให้เขาจะสู้หรือไม่สู้เนี่ย
ความสุขเดิมๆเต็มที่ ใช่ครับ
เราก็ต้องดูแลเขาแล้ว
ก็คือเป็นจริงแล้วไก่ชนเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างหนึ่งถ้าเลี้ยงด้วยความรักเขาเดี๋ยวสุดท้ายเขาจะตอบแทนเองรายได้รายวันน่ะมาจากไก่ชนทุกๆวัน
อืม